มีการยิงกันในบ่อนย่านพระราม 3 ค่ะ ภายนอกบ่อนเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าไปดูตอนที่ผู้สื่อข่าวเขาถ่ายเนี่ยจะเห็นเลยว่าด้านนอกของบ่อนเนี่ย เป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะซอมซ่อเนี่ยค่ะ คือเป็นอาคารพาณิชย์แบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ปิดทึบยาวเลยนะคะ ไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมีประตู ซึ่งประตูเนี้ยจะเปิดจากข้างในได้ แต่ว่าเปิดจากข้างนอกเนี่ยเปิดไม่ได้นะคะ สถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ คือเป็นบ่อนแล้วก็จากรายงานเนี่ยบอกว่าด้านในนะคะ เป็นบ่อนที่ถูกตีทุบเป็นห้องโถงใหญ่ เป็นบ่อนระดับ VIP นะคะ มีการยิงกันเมื่อคืนนี้ก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตค่ะ เป็นผู้ชาย 2 รายแล้วก็เป็นผู้หญิง 2 รายนะคะ หนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยคือเป็นตำรวจค่ะ ทราบชื่อก็คือที่เรียกกันนะคะ สารวัตรแม็กซ์นะคะ ที่เรียกกันตามนี้ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะคะ ว่าหลังจากที่ได้ยินเสียงยิงกันแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีคนที่อยู่ในบ่อนเนี่ยเขาก็วิ่งหนีตายกันออกมาค่ะ แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยพอเสียงปืนเงียบลงค่ะ ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ยังไม่มีกู้ภัยเข้ามาในพื้นที่ค่ะ ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเกิดความหวาดกลัวกัน แล้วก็บอกด้วยนะคะ บอกว่าทางบ่อนเนี่ยขอให้มีการปิดข่าวเอาไว้ก่อน เพราะว่าอย่าเพิ่งจะไปเปิดเผยเรื่องนี้ ถ้าตำรวจมาแล้วมาเจอสภาพที่มันมีบ่อนอยู่ในพื้นที่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยเขาให้การเอาไว้ หลังจากนั้นพอเกิดการยิงกันขึ้นค่ะ ตามกระแสข่าวคือเขาไปเก็บโต๊ะพนัน เก็บอุปกรณ์การเล่นพนันทั้งหมดเนี่ยคือเคลียร์เลยนะคะ แล้วก็พอตำรวจมาถึงเนี่ยค่ะ ก็มีศพของผู้เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ จากการสอบสวนค่ะ บ่อนนี้มีคนที่ทำบ่อนสลับสับเปลี่ยนมาแล้วหลายต่อหลายคนด้วยกันนะคะ คือที่เนี่ยเป็นที่เดิม แต่มีคนหลายเจ้า ซึ่งคนในแวดวงเขาก็จะรู้จักกันว่ามีใครบ้างที่เป็นขาใหญ่ที่จะมาทำบ่อนนะคะ ล่าสุดตอนนี้ที่ทำกิจการอยู่ที่นี่นะคะ ตามข่าวก็คือชื่อว่าเฮียตี้ค่ะ มาเปิดเช่าเป็นบ่อนบาคาร่า เป็นพนันกำถั่วนะคะ แล้วก็ตั้งตู้เกมด้วย บ่อนนี้ย้ายมาจากเดิมอยู่ที่คลองตันนะคะ ก็ย้ายมาอยู่แถวพระราม 3 ตามกระแสข่าวที่ออกมาเลยนะคะ ก็คือ มีนักพนันคนจีนเขาบอกว่านักพนันคนจีนคนนี้เป็นคนที่เล่นแบบเอาจริงเอาจังคือเล่นได้เล่นเสียจริงๆนะคะ เป็นขาใหญ่ในบ่อนก็มาเล่นพนันที่บ่อนนี้ค่ะ แล้วก็เสีย ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยบอกว่าเสียเป็นหลัก10 ล้านนะคะ หลาย10 ล้าน แล้วก็เลยคิดว่า มีการโกงกันในบ่อนเกิดขึ้นค่ะเลยไปคุยกับนายถาวร นายถาวรเป็นใครนายถาวรเนี่ยคือเป็นนักเลงพนันรุ่นเก่าซึ่งเขาก็รับจ้างในการทวงหนี้ อยู่ในบ่อนเนี่ยแหละนะคะคนจีนคนนี้เล่นเสียแล้วก็ไปคุยกับนายถาวรคิดว่าบ่อนเนี่ยมีการโกงกันนะคะ สารวัตรแม็กซ์เป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญค่ะซึ่งก็เป็นตำรวจที่เข้ามาอยู่ในบ่อนนี้ด้วยมาสนิทกับคนในบ่อนเป็นขาใหญ่เหมือนกันในบ่อนเนี่ยนะคะก็เลยจะเข้าไปเคลียร์ให้ปรากฏว่าตอนที่จะเข้าไปเคลียร์เนี่ย นายถาวรค่ะชักปืนขึ้นมายิงนะคะแล้วก็ยิงต่อเนื่องเลยค่ะตอนนั้นเนี่ยคนที่เสียชีวิตคนแรกนะคะน่าจะเป็นสารวัตรแม็กซ์นี่แหละมีการยิงไปโดยตรงที่สารวัตรแม็กซ์แล้วก็หลังจากนั้นพอคุมสติไม่อยู่แล้วก็เลยยิงไปเลยค่ะยิงไปทั้งอีกคนนึงที่มีข่าวออกมานะคะคือ dealer หรือว่าคนที่เป็นคนแจกไพ่ซึ่งก็เป็น เพื่อนบ้านเรานะคะเป็นชาวต่างชาติผู้หญิงที่อยู่ในบ่อนด้วยสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเห็นว่าคนแจกไพ่เนี่ยมีส่วนในการโกงพนันด้วยเกิดขึ้นนะคะหลังจากนั้นนายถาวรเนี่ยวิ่งไปหลบในห้องน้ำค่ะแล้วก็คนที่คุมบ่อนเนี่ยนะคะชื่อนายบอยไปเอาอาวุธปืนที่คนคุมบ่อนเขาก็จะต้องมีอาวุธอยู่แล้วสำหรับคนที่ทำหน้าที่ในการคุ้มครองบ่อนเนี่ยนะคะก็เอาอาวุธปืนเนี่ยมายิงนายถาวรเสียชีวิตนะคะอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำแล้วก็หลบหนีไปค่ะการไปยิงนายถาวรเนี่ยเพื่อจะหยุดพฤติกรรมของนายถาวรแล้วก็ไม่อยากจะให้เรื่องมันใหญ่โตบานปลายไปก็เลยต้อง ยิงนะคะนายถาวรก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเหมือนกันค่ะ อันนี้คือเหตุการณ์คร่าวๆนะคะที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะคะทีนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะพลตำรวจโทภัคพงศ์ พงษ์เภตรา ก็ได้มีการเรียกประชุมทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ติดตามความคืบหน้าเปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดทราบชื่อแล้ว3รายด้วยกันส่วนอีก1รายไม่พบเอกสารแสดงตนอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ ส่วนการสอบสวนวันนี้นะคะก็ได้มีการสั่งให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลภาค 5 เร่งตรวจสอบว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ่อนการพนันหรือเปล่าซึ่งก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าเป็น ตำรวจเนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียมีส่วนรู้เห็นหรือว่ามีผลประโยชน์ปล่อยปละละเลยหรือไม่ให้ทำไปตามระเบียบทำงานอย่างตรงไปตรงมาเรื่องของบ่อนการพนันสิ่งที่กฎหมายอยู่สิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ ส่วนผู้เสียชีวิตที่เป็นตำรวจไม่ได้อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไม่ได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในที่เกิดเหตุจากการสอบปากคำพยานเบื้องต้นเชื่อว่าตำรวจที่เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุมีปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวกันมีการโกรธแค้นกันส่วนตัวส่วนรายละเอียดก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ ขณะที่พอเหตุการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ สิ่งแรกที่สังคมตั้งคำถามเลยคือว่า ใครปล่อยให้มีการเปิดบ่อนใหญ่ขนาดนี้ ย่านพระราม 3 และตำรวจมีส่วนรู้เห็น มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดบ่อนนี้หรือไม่นะคะ ล่าสุดข่าวที่ออกมาเลยค่ะ คือทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติราชการและรักษาราชการแทน โดยให้ข้าราชการตำรวจจำนวน 5 นายนะคะ มาปฏิบัติหน้าที่ที่อื่นค่ะ 5 นายนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเด้ง 5 นายตำรวจเส้นกรณีของบ่อนพระราม 3 นะคะ มีพลตำรวจตรีสามารถศรีสิริวิบูลย์ชัยค่ะ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลภาค 5 พันตำรวจเอกสุธีเสน่ห์ลักษณา ผู้กำกับสน.ทุ่งมหาเมฆ พันตำรวจโทอดิเรก โพธิพันธ์ รองผู้กำกับ การปราบปรามสน.ทุ่งมหาเมฆนะคะ พันตำรวจโทณรงค์แป้นปลื้ม นะคะ จากสน.ทุ่งมหาเมฆ แล้วก็พันตำรวจโท ณัฐปกรณ์หัดคำ สารวัตรสืบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆนะคะ เป็นการเด้งตำรวจ 5 นาย เส้นกรณีนี้ทันทีเลยนะคะ นี่คือ action ที่ออกมาล่าสุดค่ะ ส่วนการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ ก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาค่ะ ก็มีการมอบหมายให้พลตำรวจตรี สุคุณพรหมายนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ เป็นประธานคณะกรรมการค่ะ เพื่อจะได้ให้ข้อเท็จจริงว่ากรณีนี้เนี่ยมีตำรวจที่เป็นผู้รับผิดชอบ มีการปล่อยปละละเลยไม่สนใจ ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ป้องกันและปราบปรามความผิดที่เกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันได้ อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่อย่างไรก็จะมีการตรวจสอบกันต่อไปนะคะวันนี้อีกคนหนึ่งที่ออกมาก็คือคุณเสรีพิสุทธิ์นะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยค่ะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยตนเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะ แต่ว่าบ่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทย เพราะว่าคนไทยชอบเล่นการพนัน ไม่ว่าจะจับอย่างไรก็ไม่หมด มีเรื่องของผลประโยชน์ด้วย ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกนะคะว่าเรายังคงแก้ปัญหาไม่ตรงจุดถ้าตำรวจไม่รู้เห็นเป็นใจบ่อนเหล่านี้ก็ไม่มีทางที่จะเปิดได้ ตนเองเชื่อว่าตำรวจสามารถที่จะรวบรวมสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานในกรณีนี้ได้อย่างแน่นอน จึงอยากจะเรียนไปถึงผู้ที่มีอำนาจที่ดูแลตำรวจไม่ว่าจะเป็นนายกหรือว่าใครก็ดีนะคะ บอกว่า ไม่มีทางที่จะ จับไม่ได้ แต่จับอย่างไรก็จับไม่หมด เพราะยังไงก็มีคนอยากที่จะมาเปิดใหม่อยู่ดี เพราะว่ามันมีเรื่องของเม็ดเงินที่หมุนเวียน มีผลประโยชน์กันมาก รวมทั้งมีการแบ่งปัน สัดส่วนต่างๆเนี่ยให้ตำรวจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพอมีคนได้ผลประโยชน์ มีการแบ่งปันกันลงตัวแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องบ่อนเนี่ยทำยังไงก็ไม่หมดไปจากสังคมไทยค่ะ อย่างกรณีที่เกิดขึ้นถือว่าหนักกว่าปกติ เพราะว่าถึงกับยิงกันตายเลย ตำรวจรัฐบาลผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายกรัฐมนตรี จะต้องรับผิดชอบที่ปกครองยังไงให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ